แบบซ้ำเคยกินครั้งแรก
<laughs> มักเองจ้ะถ้วยเผือถ้วยมัน
แบบมันแซ่บ
กินเองได้ป้อนก็ไม่กิน ส่วนหลายจะมักกินเอง
แบบ ความแซ่บมันอยู่ที่ปาก เด้อ
ผู้มักก็แซ่บผู้มักก็ไม่แซ่บ สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่ทุกผู้ทุกคนเด้อทางฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องสาวผู้ไทยคนหากิน มื้อนี้ก็สาวผู้ไทยก็อยู่เฮือนอยู่ซานทุกคนลงมาแต่ภูเป็ดเซแล้วก็ อยู่สลองกินเป็ดทุกคน <laughs> มื้อเช้าเนี่ยกินอันเลือดตาเป็ดมื้อเช้านี่ และมื้อค่ำไม่ได้ไปกินทุกคนบ่าวผู้ไทยเพิ่นขึ้นไปจอบโซนแล้วก็เพิ่นหักหน่อไม้ลงมาสาวผู้ไทยก็เลยว่าอย่าแกงหน่อไม้เมื่อวานนี่ก็กินต้มหน่อไม้ทุกคนเลยสาวผู้ไทยหามาก็เต็มหม้อหน่อไม้นะ มี FC หลายๆคนว่าอันหาหน่อไม้ได้หลายๆคือมีไปหาแน่ หน่อไม้อยู่บ้านสาวผู้ไทยทุกคนเพิ่นก็หากินเองได้แบบหน่อไม้มันหลายหั้นนะหากินเองต้มเองเพิ่นก็หาเองกินเองเบิดทุกคนเลยหาก็ได้อยู่หาอาศัยหลายเอาแบบบักหลายๆแบบสมมุติหามานี่เต็มทงหนึ่งนี่หาก็ได้ประมาณ10-20พันนะทุกคนมันเมื่อยมันสรุปแล้วแบบหากินเองดีกว่าหาหายมันมีคุ้มทุกคนเลยเพิ่นก็หากินเองได้หั้นนะก็เลยไม่ได้หาหายแถวนี้นะหน่อไม้มันหลายยามนี้มันหลายเลยหน่อไม้ส่วนหลายเพิ่นก็หากินเองเบิดก็เลยไม่ได้หาให้ทุกคนหาแต่พอได้อยู่ได้กินหั้นนะ อยู่แถวบ้านชาวผู้ไทยนี่ มื้อนี้จะมาแกงหน่อไม้สู่กินทุกคนเลยเมื่อวานนี้กินต้มมื้อนี้กินแกง เป็นเมนูอีกมื้อนี้นะนี่บ่าวผู้ไทยเพิ่นได้หน่อไม้ ก่อนจะไปแกงกะถ้าเพิ่นผู้เฮาเบิ่งสาวผู้ไทยก็ขอขอบใจหลายๆเด้อ FC ทุกๆคนที่เฮามาคอมเมนต์คือกำลังเจอสาวผู้ไทยสาวผู้ไทยก็ขอขอบใจหลายๆที่พากดไลค์กดแชร์ให้สาวผู้ไทยเด้อทุกคนเด้อ บ่าวผู้ไทยเพิ่นไปหาหน่อไม้ แกงมื้อนี้โอ้ยซ้ำนี่กะเลิกแกงเลยทุกคนเอ้ย
ก็เดี๋ยวสองเกาะ
ก็เดี๋ยวซอกก่อนเลยนะ
สองเกาะ
หาหน่อไม้มาแกงพอได้กินแหลง กินแกงหน่อไม้นี่แหละมื้อนี้ เมื่อวานนี่กินต้ม มื้อนี้กินแกง เฮิงเลยไม่ได้แกงหน่อไม้ทุกคนเลยสาวผู้ไทยไม่ได้กินแกงหน่อไม้มาได้ประมาณ2
เนี่ยเอาหกใหญ่
เดือน3 เดือนแล้วปะจ๊ะ โดนเติบเลยได้ขึ้นความมาได้นี่ก็โดนเติบเลยคือบ่าวผู้ไทยเพิ่นหุ้งอันนั้นหุ้งเขา หม้อหุงข้าวสาวผู้ไทยอะตายเลยแต่เฮิงๆเลย
มาหมอธรรมชาติ
ห
สบายุดีสบายดี
งข้าวธรรมชาติเอา เพิ่นขึ้นไปจอบโซนเมื่อกี้นี่หักหน่อไม้ลงมา
ยาชนคู่หกเจ๊
นั่นแหละใจถึงนะหกข่อยเว้า
แล้วยาหาสิยายามีตาฉัน สายใจลุ่มนี่
บ่าวผู้ไทยเพิ่นหุงข้าวเจ้าเสือเนี่ยทุกคน ที่แท้นะสาวผู้ไทยนะมักข้าวเจ้าได้ข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวนี่มักซ้ำกันเลยสาวผู้ไทยนะแบบมักอาหารแบบว่าอะไรเลยว่าแบบอาหารเวียดนามนะแบบกินกับข้าวเจ้านะกินตำหุ่งกินหยังก็ยากินข้าวเจ้าก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้ซุปแล้วนะกินอันเหลือก็ได้ทุกคนเลยข้าวเจ้าก็แซ่บข้าวเหนียวก็แซ่บ
เอาพวก
และ แกงหน่อไม้มื้อเดียวสาวผู้ไทยคือจะกินกับข้าวเจ้าทุกคนก็เลยให้บ่าวผู้ไทยเพิ่นหุงเสื้อหม้อเพราะว่าเพิ่นหุงเป็นนะสุดก่อนสาวผู้ไทยก็หุงได้คือกันทุกคนแต่ว่าหุงมีแซ่บเท่าบ่าวผู้ไทยเพิ่นเอ็ดนะก็เลยให้บ่าวผู้ไทยเพิ่นจัดการมานี่คือบ่าวผู้ไทยเพิ่นหุงข้าวสู่กินสาวผู้ไทยก็อย่ามาใบหน่อไม้ก่อนทุกคน เครื่องแกงเฮามื้อนี้ นี่สาวไทย ได้ผักมาแงะพอได้ทุกคน ผักมาแงะผักอีตู ผักมาแงะนี่แกงเสือหน่อไม้ แล้วก็ผักขะแยงพร้อม ครบสุดมื้อนี้นี่ โอ้ ใบหน่อไม้แล้วก่อนทุกคนใบหน่อไม้ต้มไว้แล้วก็หยิบไปหาเด็ดแล้วผักเน่าสาวไทยมัก แกงหน่อไม้นะมักเสิร์ฟผักเน่าทุกคนมันจึงเซฟ เสิร์ฟมันครบสุดเลยนะ หน่อไม้ไร่นี่เป็นหน่อไม้ที่กินมีเบื่อนะทุกคน เฮากินซีนกินไข่นี่ เบื่อได้ไปเฮากินเทื่อหนึ่งสองคาบนี่เบื่อแล้วแต่ว่ากินหน่อไม้นี่กินคู่คาบก็มีเบื่อ เฮาเมื่อยแกงเฮาก็มก เมื่อยมก เฮาก็มาโคหรือว่าต้มจ้ำแจ่ว ตระกูลหน่อไม้กับหน่อไม้ไร่และแซ่บกับหมู่ อยู่เหิน2-3มื้อ คนก็ตกทุกคนเลยวางค่ำนี่มีตกนี่มื้อเว้นนี่ตก แห้งแห้ง เมื่อวานนี่ก็ตกเมื่อวานนี่ก็ ขึ้นภูก็ลำบากนะฝนตก ใบแล้วแล้วก็ เอาไปล้างทุกคนแล้วก็เอามาซ้อมจับ เสียงรถกับวุ่นวันวุ่นวันจะเข้าไปเพิ่ม เป็ดชาวผู้ไทยก็ยังเลือซองโต บ่าวผู้ไทยเพิ่นเอ็ดเลือดแบ่งกินแล้วทุกคนเอ็ดเลือดใต้กินแล้ว แล้วบัดนี้ หมดเป็ด กินฮอดอยู่เลยทุกคนเลยเขาเคยเลี้ยงนะ เคยเกิดตลอด มาแล้วแล้วก็ มีได้เกิดไม่ได้เลี้ยง คันเขาไม่ได้ลักไปก็คือสิไม่ได้กิน เลือดตาเป็ด คือจะกินอยู่ได้แต่ว่า สิได้เป็ดนะ แล้วก็ถ้าเลี้ยงให้มันใหญ่ก่อนยังกินถ้าเฮือมันแบบได้ลายๆก่อนยังกิน แล้วก็เข้ามาลักเอาก่อนก็เลยเอ็ดอันเลือดตากินซะทุกคนเลย ผ่าแล้วสาวไทยก็อย่ามาต้ม ค้างหม้อปลาไว้ทุกคนไปหาเบิ่งอันนั้นก่อน หาเบิ่งยานางก่อน ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำเลย ประมาณ7 โมง 6-7 โมงแล้วทุกคนเลย นกกะสุดก่อนนี่นกกะเช่ทุกคนเลย เดี๋ยวนี้มันมาเองทุกคนนี่ นกเข้าสาวไทยนี่แหละ ชุดก่อนนี่ก็มันเซ่เซ่แล้วมันบินมาเองทุกคนเลย มันบินมา มื้อนี้แหละมันบินมาเอง ใครแต่มันมาค่ะมันมีหมานี่ก็แล้วเลย เลี้ยงเอาไว้แบบไปต่อยามเกี่ยวข้าวหรือว่า ยามข้าวออกนะ นกเขาลายยามนั้นนะ เอาไปต่อ ตอนค่ำผักเน่ามันก็นอนทุกคนเลยนี่ มันจะแบบมันยุบมันนะ สไตล์แบบ ค่ะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าว่าตอนค่ำแล้วผักเน่ามันนอน เด็ดเอาไปเซอแกงพอเฮ้อมันหอม ยอดอุตุอุตุย ผักโบสาวผู้ไทยแต่เก่าสาวผู้ไทยเอามุ้งขุมไว้ ย่านเป็ดกินนะแต่ว่าอันนี้นะเป็ด ตายไปเลย เขาหลักไปเลยก็เลยเอาออกมุงกะไม่ได้เปิดกินไปนี่ ผักหอมเฮากับพอดีกินเลยทุกคนเลย สับๆเสือลาบเสือก้อย ปลูกพอได้กินเองทุกคนเลยหายก็ไม่ได้หายดอกพอแต่ได้กิน คันว่าอยู่ตลาดนะมัดนะเท่านี้ทุกคนน้อยๆเองนะ เขาหายนะมัดหนึ่ง5,000 กีบได้ อยู่บ้านชาวไทยนะน้อยๆหนึ่งนะคันเฮาสู้เฮาเอามากินกะตำแจ่วก็ได้เทื่อหนึ่งทุกคนเทื่อหนึ่งตำกะเบิดแล้ว5,000 กีบนะก็เลยนั่นแหละ ซื้อมาหว่านเองชาวไทยซื้อมาหว่าน10,000 กีบทุกคนชาวไทยซื้อไหนมันมาหว่าน 10,000 นี่กินได้บ่จนลงจนลืมทุกคนเลยเฮาเอามาหว่านเองนะ แต่ชาวไทยก็ไม่สู้ฮดนะส่วนหลายกะมีแต่พ่นฮดเธอ แต่ละมื้อกะชาวไทยก็ไม่ได้ฮดพ่นตกคู่มือทุกคนก็เลยไม่ได้ฮดนะ หม้อต้มหน่อไม้ค่ะ ตัวนี้ชาวไทยอึบ บ่าวไทยเพิ่นเอ็ดอันนะบ่าวไทยเพิ่นอึบอันนั้นนะ เด้ทุกคน บ่าวไทยเพิ่นอึบข้าวเจ้า เอาอันก่อชื่อตังถึงพร้อม สูตรของบ่าวผู้ไทยเพิ่นชาวไทยไม่รู้จักเราทุกคนเลย ชาวไทยเอ็ดชุดก่อนกะพอกินอยู่กะพอแบบ มีคักทอเพิ่นเอ็ดอะนะเพิ่นเอ็ดได้คือว่าคักบ่าวไทยเพิ่นเอ็ดกินนะ เครื่องปรุงของเราก็มื้อนี้กะ ผักเน่าแล้วก็ผักมะแง่ผักขะแยงแล้วก็ผักอีตู่ทุกคน ครบสุดเลยเด้ แล้วก็เห็ดน้อยมะอึมื้อนี้นะ ตำข้าวเบอร์ท่าก่อนทุกคนหน่อไม้นะชาวไทยต้มเยอะต้มน้ำนึ่งเอานะต้มน้ำนึ่งแล้วก็จืดแล้วก็แกงเลยบ่าวไทยเพิ่นแบบมักคมๆนิดๆฮะ ตำข้าวเบอร์ท่า ตำข้าวเบอร์แล้วแล้วก็จะไปแกงเลย เคยชาวไทยก็ยังหกเลยทุกคนเด้อเพราะว่ายังมีแล้วนะ ขอเอ็ดไปเธอเล็กเธอน้อย ได้เงินเท่าไหร่แล้วก็เอ็ดสำนั้น ก็เลยได้แต่สำนี้แหละ แบ่งเอาไว้ก่อน ฮ้อนเด้ เอาแกงมีหมดเลยทุกคนเลยเพราะว่ามันหลาย แกงครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งแล้วซ้ำอะไรเยอะเอาไว้โค้ แกงซ้ำนี่เอานะ
นี่นะไว้ เพื่อเป็นคนหา
พ่อเจ้า
พ่อ
นี่เสือขเบอร์มันนี่ แล้วก็ขลุน
มันของแซ่บมันอยู่ที่ รสชาติรสปลา
ที่ขบวนนี้เลยของแซ่บ
เย้
ความเข้มข้นมันก็อยู่ในนี้แหละทุกคนเลย สาวไทยเยเซอร์เกลือเป็นโนก้อนเลยกะบัดน้ำข้นปลาดีเลยกะยังเซอร์ปลาแดกกำลัง เครื่องปรุงของก็มีเท่านี้แหละทุกคนเลยมีแต่เกลือเป็นโนแล้วกะ ปลาแดก นี่สาวไทยเซอร์นี่พร้อมเลยเฮ้อมันสุกพร้อมกันนะ เซอร์เฮ็ด
น่าจะแซ่บ
แล้วก็เซอร์มาอื้อ เฮ้อมันสุกพร้อมกัน
สุกพร้อมกันสบายไหว
แล้วก็
ลงกิน
เซอร์มาเดียวรอพร้อมเดี๋ยวเราไปข้างมาเดียวเลยใช่ไหม ผู้อื่นเขาละท่าน้ำพดก่อนยังเชิญแต่ชาวไทยเสิร์ฟไปเลยทุกคนเลยเสิร์ฟพร้อมกันเลยสบายมันสุกพร้อมกัน หม้อมันก็ดำปื้อๆเพราะว่าเราใส่ผืนเลยทุกคน ควันไผ่ มื้อนี้เมนูเฮือนเฮากะกินแกงหน่อไม้ทุกคน เพื่อผู้ว่างๆกะ มากินที่มือสาวผู้ไทยได้ สาวผู้ไทยก็เอ็ดกินไม่ได้แซ่บปานเลยดอกก็ พอกินได้หั้นนะ คันเฮามีเอ็ดผัดเพื่อเอ็ดให้เฮากินก็มีแต่เฮาเลยทุกคน เอ็ดเฮอกันเองกิน อยากกินแบบเรือเฮาเอ็ดกินบางคนก็มักเค็มมักจาง เอ็ดกินเองนะแซ่บที่สุด เพราะว่าเฮาเอ็ดกินเฮาเอ็ดแบบที่เฮามักได้ทุกคน คันเฮาซื้อกินนะ มันก็แซ่บอยู่แต่ว่ามันไม่คือแบบเฮาเอ็ดหั้นนะคันเฮาเอ็ดเองแล้วมันจะแซ่บกว่า แกงเฮาก็สุกแล้วทุกคน ตบท้ายโดยผักบัดนี้ หอมฮอดสามหลังคาเฮือนเลยทุกคนเลย เสิร์ฟผักคะผักขะแยง เสิร์ฟผักเน่าผักขะแยง ผักมะแงะ ห้องกินเขาก็แล้วทุกคนอันนี้ชาวไทยโคหน่อไม้ที่เราตักออกตะกี้แหละ ตักออกค่ะชาวไทยไปโค จะเกิดเป็นโนเตียวนะ เวลาเด็กน้อยเขาจะมักโคหน่อไม้ แกงหน่อไม้ก็มักโคหน่อไม้ก็มักทุกคนก็เลยไอ้ซองเมนูมันเนี่ย ตักก่อน แกงหน่อไม้เขา โคหนูตัว
มีวงเขา
มาพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวนำกันมานี่
มาเด้อกินข้าวกันเด้อ ลูก
เพชรคนน้อย
เข้าใจพอเด้อ พอเชื่อไหม
อืมจ้ะ
ทนเติบแล้วไม่ได้กิน เอาบ่งน้อยเอาลูกบ่งเติบมีลมปะ
น่ะรวมบาเปอร์
นี่บ่งน้อย
นะ
รวมบาเปอร์อ่ะ
กินไปเลย
สบายดี
กินข้าวหรอ
ของแซ่บ
ของแซ่บ ของโปรดบ่าวผู้ไทยน้อย
เคยกินแต่เก้าเคยกินแต่เก้า
บ่
แบบซ้ำเคยกินครั้งแรก
<laughs> มาพี่จ้ะถ้วยเผือถ้วย
แบบมันแซ่บ
กินเองได้ป้อนก็ไม่กิน ส่วนหลายจะมักกินเอง
อืมแบบ
อ้ายเพิ่นก็ได้7 ปีแล้วเนาะ
แปดอะไรนะ
7 ปีปลายเฮา8แล้ว
อย่างเขาไปปี
เดือน 12 8อันนี้ก็
เบอร์ชออย่างเขาซี่ ตัวนี้
กินข้าวเองได้แล้ว กินแกงหน่อไม้เพิ่นกินจะแบบกินแบบชาวไทยกินเลยได้ทุกคนแบบว่า หาพ่อแม่กินเปิ้ลแล้วเพิ่นก็กินได้นะ เพิ่นเป็นหวัดขี้หมูย่อยอยู่ มีสบายเลย โคหน่อไม้พร้อม หน่อไม้ตัวต้มมันแหละมันลายพร้อม แบ่งโคเนี่ย เพิ่นทามกินตอนมาอึได้เพิ่นมักมาอึ กินแซ่บบ่
เออ ดูโดดเลย
น่า อ่ะดูโดดนะ
ไม่ได้ไปเลย
แม่แบ่งเสื้อถ้วยพร้อมได้ว่าอย่าไปส่งเขายาก
ดูโดด ไปช่วงอ่ะ มึงหนาหากันมาแต่เมื่อ
บ่
ไก่มากิน ไปชูปืนกินทุกคนเลย เลยเธอซับอะไรกินผู้เดียว แล้วเฮินฝูมือ สูบเจ้าของผี
ตาสูบน้ำพืชเอา
อาสูบนั้นในผ่านแล้ว
ให้เพิ่นเข้า
อยากขึ้นบอลหนึ่งเงินนะยาวขึ้นกับเงินตัวนะ
แต่มันย่างบ่
ฮะ
แต่มันย่างบ่
เออ
เอาแล้ว มันไก่เพิ่มนะก็ยิ้มหอย
มันไกลโพด เราขับไป
เดี๋ยวรอ
แล้วคือครึ่งทางมีอดครึ่งทาง
เพราะว่าทางแห้งเนี่ยไปได้
แล้วเจ้าก็จอดรถแล้วเอาเปิ้มาพุ่มเอาไม้มาพุ่มซ่อนรถก่อนแล้วชื้นไป ก็ได้ ยานคนลักเอาเลยเอาน้ำมันเอารถเลย เอารถไปซ่อนก่อนก็ได้ มีอดครึ่งทางมีอดเปิ้เขาก็ย่างไปต่อก็ได้
เขาไม่รักรถรักน้ำมัน
ยานลักเลือดนั้นเอาไปซ่อนดีเลย เลือดไปซ่อนเอา
เจ้าจะลองชิมผลแซ่บกับเจ้า
แซ่บ เฮ้ย
หน้าตามันคือแซ่บแต่กินแล้วแซ่บ
ให้เส้น
อย่าเชื่อล้าล้าลูกทำไมนะ เผ็ดเลย
จักเอาดีกว่า
พอแล้วเดี๋ยวได้ไหม
มันเก่งพร้อม
เข้าให้ดีนี่
สั่งกันได้ ความแซ่บมันอยู่ที่ปาก เด้อ
ผู้มักกะแซ่บผู้มักกะไม่แซ่บ
อยู่ตามคนเหรอ
สำหรับคอยทุกคน ข้าวเจ้านั้น มีแม็กไปเลยทุกคนเลย กินได้อยู่แต่ว่า เวลาเขาเยอะอีกนะ มันข้าวเหนียวเนี่ยคุ้ม
จะอยู่นำกันได้เลยนะ ผู้หนึงมักข้าวเหนียวผู้หนึงมักข้าวเจ้า
เออพ่อมักกุ้งแม่มักตัวว่าแม่
มักปลาหมึก
เออปลาหมึก มักต่างกัน
กับเห็ดปิ้งกับข้อน้ำหมักแบบ
ลืมแล้ว
แบบว่าน้ำพอดีน้ำมันย่อยทุกคนพอ
แต่ว่าสาวไทยนะมักแบบแห้ง
แห้ง ก็แดง
ๆจนไหม
กินไม่ได้แห้งหรอกนะ